วิธีซ่อมลูกบิดโยก ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ มีวิธีดังนี้นะครับ เราเปิดประตูเข้าไปข้างในห้องนะครับ เรามาดูข้างในห้อง นะครับ ฝั่งข้างในห้อง นะครับ สังเกตว่า ในลูกบิดของเราเนี่ย จะมีเดือยตัวนี้เล็กๆนะครับ จะมีเดือยตรงนี้นะครับ จะมีรูเล็กๆนะครับ จะมีรูเล็กๆตัวนี้เป็นรูเดือยล็อกนะครับ เราใช้ไขควง เราหาไขควงนะครับ เราหาไขควงที่เป็นแฉก แฉกกับแบนนะครับ ที่สามารถถอดสลับได้นะครับ มาใช้ นะครับ วิธีการถอดสลักตัวนี้ออก เราใช้ฝั่งหัวหัวแหลมนะครับ จิ้ม นะครับ จิ้มเข้ารูเล็กๆตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ใช้มือซ้าย ดึงก้านโยกค่อยๆดึงออกนะครับ มันก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก้านโยกที่เราดึงออกนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเดือย กับมีก้านโยกนะครับ ที่มัน ประกอบจริงๆ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ข้างในในลูกบิดนะครับ อย่าทำให้หายนะครับ ตัวนี้ อย่าทำให้หาย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใช้ฝั่งแบนของไขควงนะครับ เราสังเกตที่ฝาของลูกบิดนะครับ ที่ฝามันจะมี รูเล็กๆข้างในฝานะครับ เราใช้ฝั่งแบนนะครับ งัดตรงที่เป็นรู เล็กๆตัวนี้งัดออกนะครับ เพื่อจะเอาฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ สาเหตุ ที่ทำให้ ลูกบิดเราโยกนะครับ เพราะเกิดจากการใช้งานนะครับ พอเราใช้งานไปนานๆเข้านะครับ ไอ้ตัวน็อตน็อตสกรูตัวเนี้ยมันจะเริ่มถอนนะครับ มันจะเริ่มคลายตัวนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยมันจะเริ่มคลายตัวนะครับ มันจึงทำให้ลูกบิดเราโยกนะครับ วิธีแก้นะครับ ใช้ฝั่งฝั่งแหลมของไขควงนะครับ ขัน สกรูทั้งสองฝั่งนะครับ เข้าไว้ใหม่นะครับ ขันให้พอดีตึงมือนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ พอดีตึงมือ นะครับ แล้วเราเช็คว่ามันโยกไหมนะครับ พอตึงมือเราเช็คว่ามันโยกไหมนะครับ พอเราเช็คว่าลูกบิดของเราเราขันสกรูแล้วตึงมือแล้วมันมาโยกแล้วนะครับ เราก็ประกอบฝา ฝา เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โดยที่เอา รูของฝาตัวเนี้ยออกมาฝั่งขวาฝั่งเดือยเดือยนะครับ เวลาซ่อมครั้งต่อไปจะได้ซ่อมง่ายนะครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับ กดดังกึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ประกอบก้านโยกของลูกบิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ โดยที่ดูเดือยตัวนี้นะครับ เดือยตัวนี้นะครับ มันจะมีฝั่งปุ่ม กับฝั่งเรียบนะครับ ใช้ฝั่งปุ่มตัวนี้ ให้อยู่ข้างในนะครับ ตรงร่องของที่เดิมมันนะครับ ให้มันอยู่ข้างในนะครับ ใช้มือกดไว้นะครับ ใช้มือกดไว้ แล้วเวลาประกอบหางเดือยตัวนี้นะครับ ให้พลิกนะครับ ให้พลิก ปุ่มเดือยเดือยรูตัวนี้ให้อยู่ฝั่งเดือยนะครับ ค่อยๆค่อยๆขยับเข้านะครับ นะครับ ค่อยๆขยับเข้านะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ เวลากดนะครับ สังเกตเวลากดนะครับ ให้เดือย ให้มันอยู่ตรงกลางของก้านโยกนะครับ เดือยเดือยตรงนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางของก้านโยก เวลากดเข้ามันจะได้เข้าง่ายนะครับ ให้มันดังปึ๊กนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ลองโยกดูนะครับ แล้วดูฝั่งครอบ ฝาครอบข้างนอกนะครับ มันจะเรียบนะครับ ลองโยกดูนะครับ ก็คืออันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ การซ่อมลูกบิด ก้านโยก หรือการซ่อมลูกบิดที่เป็นหัวกลมๆของลูกบิดนะครับ ที่เป็นกลมๆแบบกลมๆกับก้านโยก ลักษณะการซ่อมคล้ายๆกันนะครับ วิธีคล้ายๆกัน นะครับ ขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด ไม่เข้าใจของลูกบิดที่เป็นตัวลูกกลมๆตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ว่าวิธีการซ่อมลูกบิด ง่ายๆโดยตัวเองไม่ต้องแจ้งช่างนะครับ ทำกันยังไงนะครับ ทำง่ายมากนะครับ ทำง่ายนิดเดียว